ครับตอนนี้เรา จะเดินทางไปที่วัดนะครับ เอ่อเพื่อไปดูศิลปวัฒนธรรม ที่วัดที่ญี่ปุ่นนะครับก็ เดี๋ยวจะเดินทางต่อไปยังไม่ทราบนะครับว่าอยู่ตรงไหน นะครับ ครับ อากาศด้านนอกก็จะ หนาวอีกแล้วครับ น่าจะประมาณ สี่ถึงห้า องศานะครับเนี่ย ครับอันนี้เป็นบรรยากาศ ก้อนขาวๆด้านหลังก็คือหิมะนะครับที่ มีการกวาด ที่ตกอยู่บนพื้นตรงนี้นะ แล้วก็กวาดไปกองกันไว้นะครับเพื่อเคลียร์พื้นที่สำหรับ ยานพาหนะ รถสามารถวิ่งได้โดยไม่ลื่นนะครับ โอ้ <laughs> มันมันจม
ลองปีนนี่
มันจมมาสิ มันจมนะเนี่ย
นี้ไม่ลื่น
ฮะ
เหยียบไปจะไม่ลื่น
เหยียบไปไม่ลื่นนะอย่างนี้ ครับ
ここは寺町通りでお寺いっぱいあります。ถนนเส้นนี้เขาเรียกว่าถนน วัด ถนนเส้นนี้ตั้งแต่ตรงนั้นถึงสุดทางตรงนู้นคือวัดหมดเลยค่ะ
วัดอ๋อ นี่เป็นถนนเส้นวัดนะครับก็คือตั้งแต่ อ่า ต้นทางตรงนู้นนะครับจนถึงสุดทางด้านนี้นะครับ เป็นวัดหมดเลยนะครับ ครับเป็นวัดเดียวหรือว่าหลายวัดครับ มีมีหลายวัดเลย ครับ ก็ อันนี้เป็นบรรยากาศ บรรยากาศนะครับของถนนสายวัด ก็เดี๋ยวไปดูกันต่อนะ อ่าต้นสนนะด้านหลังนู่นนะ
เนี่ยท่านลองถามได้เลยว่าสุสานหรือเปล่า
ครับ
ล่ามอยู่พอดี
อันนี้อันนี้
น้องจอยน้องจอย
พี่พี่ล่ามฮะ เป็นสุสานที่เก็บกระดูกนะครับของทางทางญี่ปุ่น นะครับ ก็ ปกคลุมไปด้วยหิมะ ทั้งหมด น้ำเนี่ย น้ำเนี่ยเดี๋ยวฝังหิมะไว้ก่อนได้ไหมครับ เดี๋ยวออกมารับกลับคืนออกประตูเดิมหรือเปล่าไม่ทราบนะ สงสัยจะไม่ใช่ฮะ อ่าตอนนี้เราเข้ามาในประตูวัดแล้วนะฮะ ลองลองลองดูนะ เนี่ย
กระโดดลงไป
เราจะเก็บไว้อย่างนี้ก่อนได้ไหมครับ เก็บเก็บไว้อย่างนี้ก่อนได้ไหม
น่าจะได้นะ
ได้ไหม
น่าจะได้เดี๋ยวตอนกลับมาค่อยมาหยิบ
แต่เราจะออกประตูนี้หรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวเอาไปด้วยแล้วกันครับเพราะว่า เราไม่สมควรที่จะทิ้ง
He he will drop here and after โอเคโอเค
โอเค
ได้
โอเคได้นะ
Come back this way โอเค
ทางทางญี่ปุ่นบอกว่าฝากไว้ก่อนได้ เดี๋ยวเราจะแช่เย็นไว้ก่อนนะเนี่ย
โอเค
แช่เย็นนะ เดี๋ยวเราไปชมวัด แล้วเดี๋ยวเราออกมาเอานะ
โอเค
เดี๋ยวเราออกมาเอาดูนะ ว่าจะเย็นหรือเปล่า
<laughs> Don't forget that.
ครับ โอเค ไปต่อนะ
Thank you.
ไปต่อ ไปต่อนะบรรยากาศนะครับ
เดี๋ยวให้ดูไปต่อ
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ ครับ นี่นะครับ นี่นะ บรรยากาศ
เข้าวัด
บรรยากาศ นี้เป็นที่เก็บกระดูก ใช่ไหมฮะ ใช่ดิ ใช่ใช่ ผมถามแล้ว ครับ เป็นที่เก็บกระดูก โอ้ อากาศหนาวนะครับเนี่ยกี่องศาครับเนี่ย โอ้หนึ่งองศานะ หนึ่งองศานะครับนี่ ปากทางเข้าวัด เดี๋ยวนะ โอ้ มีระฆังใหญ่ด้วย แต่วัดเขาเงียบมากนะครับเนี่ย เงียบมากครับ คุยกับเป้นะครับ ตอนนี้เรากำลังเข้าวัดนะครับ ไม่แน่ใจเรื่องของวัฒนธรรม เรื่องของการใช้เสียงนะครับ เราอาจจะต้องระมัดระวังกันสักนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ทีมงานถึงหน้าวัด ผมไม่ได้สวมสวมหมวก ไม่ได้สวมถุงมือ หนาวครับ ตอนนี้เริ่มชานะครับ เดี๋ยวเราอาจจะต้องเข้าไปด้านใน เพื่อที่จะได้รับความอบอุ่นนะครับ ขอบคุณครับ ครับ พอเข้าด้านในเราก็จะอุ่นขึ้นมาทันทีนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง
浄土宗イコール法然上人。浄土宗イコール法然上人。開いた方。はい、こっち側。はい。法然上人。はい。
คนที่ก่อสร้างวัด
法然上人。はい。
ที่ก่อตั้งวัด
南無阿弥陀仏を、えー、広めた方。
เป็นพระอาจารย์
はい。
จากเมืองจีน
อืม มีพระไทย
阿弥陀様イコール、えー、無限の光。
สักครู่นี้เราเข้าไป ไหว้พระ สวดมนต์กันนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ออกมาด้านนอก ตอนนี้เวลาที่ประเทศไทยนะครับ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยกว่าก็ร่วมสามร้อยปีแล้วนะ
เวลาที่ประเทศไทยก็บ่ายสองเนาะ ของเราตอนนี้กี่โมงครับ
บ่ายสองโมงสี่
บ่ายสองสี่สิบสอง
สิบนาที
อ่า สี่โมง
ที่เมืองไทย
สี่โมงสี่สิบสามนะครับ
ตอนนี้สี่โมงสี่
เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนเป้นะครับ ไปดู ชา เอ่อ ขวดชาเมื่อกี้อยู่ไหนครับ
ข้างนอกค่ะ
อ๋อ
ประตูนอก
ประตูนอกนะ <laughs> ผมก็นึกว่าอยู่แถวนี้นะ โอ้โห นะ เดี๋ยวไปดูขวดชานะครับว่า เอ่อ จะเย็น ไหม เย็นขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูนะ
ผมว่าปวดแขนมาก
โอเค โอเค อ่า สมาชิกเป็นห่วงนะครับ เรื่องของความ อ่า ลื่นนะ อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ ชาอยู่นี่เหรอ
I change the place.
อ๋อ เปลี่ยนมา
Here is your
ตอนนี้ ตอนนี้นะครับ อ่า ทางทีมงานมิสโตะเปลี่ยนจุดแช่ชามานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องขึ้นรถตรงนี้นะครับ ก็เลยเอามาไว้นี่นะ ท่านพอครับ ดื่มชาไหมครับ
ดื่มชาไหมคะ
ครับชานี่เพิ่ง เพิ่งรับเอ่อเพิ่งมาแช่ก่อนเข้าวัดนะฮะแล้วตอนนี้ก็
เย็นเจี๊ยบไหม
เย็น อ่าเดี๋ยวส่งมอบให้ท่านพอนะครับ
ไม่เย็นน่ะ
เย็นเย็นไหมครับ
ไม่เย็นเลย
ไม่ ไม่ไม่เย็นเหรอฮะ
ไม่เย็นเลย
ครับ
อ่าชิมชิมให้
ก็เดี๋ยวให้ท่านผอได้ชิม
เดี๋ยวเทสให้นะคะ
ชิมชานะครับ ครับ
ยังไม่เย็นเท่าไหร่
ยังไม่เย็นนะครับ
แต่เหมือนกับอยู่ในตู้เย็นปกติเราค่ะใช่
เหมือนอยู่ในตู้เย็นปกติครับ
ยังไม่ถึงกับอยู่ในช่องฟิตค่ะ
อ๋อครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณท่านผอนะครับ ขอบคุณทีมงานด้วยนะ สักครู่นี้ เปลี่ยนเชนโอเค
Change here.
โอเคโอเค อ่า ก็คือทีมงานเปลี่ยนมาแช่ตรงนี้นะครับ ให้ก็ เดี๋ยวรอทีมงานนะ คุยกับเป้นะครับ อ่า อยู่ที่วัด ไม่ทราบว่าชื่ออะไรนะ เรียกค่อนข้างยาก ก็เดี๋ยวฝากเพื่อนเป้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เรามีหลายเรื่องหลายราวที่อยากจะบอกเล่านะครับ ก็เดี๋ยวผมไปถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกหน่อยนะครับ สวัสดีครับทุกคน